คุณโอเคไหม อยากนั่งพักก่อนไหม เยี่ยม โอเค ฟังให้ดีนะทุกคน พวกฉันก็พอจะรู้เรื่องเกี่ยวกับการสูญพันธุ์ นี่จะบอกอะไรให้นะ พวกคุณคงเห็นกันชัดๆอยู่แล้วแหละว่า การสูญพันธุ์ไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก และยังจะเร่งให้ตัวเองสูญพันธุ์อีกเหรอ นี่มันไร้สาระที่สุดเท่าที่ได้ยินมาในรอบ 70 ล้านปี อย่างน้อยเราก็เจออุกาบาต และพวกคุณล่ะ พวกคุณกำลังเข้าสู่ยุคหายนะทางสภาพภูมิอากาศ ในแต่ละปีรัฐบาลของพวกคุณยังคงใช้เงินหลายล้านไปกับการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล ลองนึกดูสิ ถ้าพวกเราใช้เงินหลายแสนล้านต่อปีเพื่อพัฒนาอุกาบาตมาถล่มโลก นี่คือสิ่งที่พวกคุณกำลังทำกันอยู่ตอนนี้ ลองคิดดูดีๆ คุณสามารถนำเงินพวกนี้ไปใช้กับอะไรได้บ้าง คนทั่วโลกตอนนี้ใช้ชีวิตกับความยากจน มันจะดีกว่าไหมถ้านำเงินนั้นไปช่วยเหลือพวกเขา ไม่รู้สิ ดีกว่าเอาเงินไปใช้เพื่อล้างเผ่าพันธุ์ของคุณเองไหมพูดกันตามตรงนะ ตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆ คุณกำลังฟื้นฟูเศรษฐกิจและฟื้นตัวจากการแพร่ระบาดครั้งนี้ นับเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ เรามีไอเดียเจ๋งๆมาเสนอทุกท่าน อย่าเลือกการสูญพันธุ์ จงรักษาเผ่าพันธุ์ของคุณก่อนที่จะสายเกินไป ถึงเวลาแล้วที่มนุษย์ต้องเลิกหาข้ออ้าง และเริ่มสร้างความเปลี่ยนแปลง ขอบคุณ